เริ่มเทรด grid ควรจะเริ่มด้วยสินค้าตัวไหนดี ผมเชื่อในพลังของ bell curve พลังของสถิติ การที่ทั้งฮอเนี่ยร้องเพลงพร้อมกัน แล้วเสียงมันจะไม่เพี้ยนอ่ะมันก็ไม่ต่างจากการที่เราใช้ Data ที่เป็นรูปแบบ bell curve แล้วพอเราเข้าใจแล้วรอได้เนี่ยเดี๋ยวกำไรมันก็จะมาเอง มีหลายคนครับที่เริ่มเทรด grid แล้วก็สงสัยว่าควรจะเริ่มด้วยสินค้าตัวไหนดี น้ำมันดีไหม ทองคำดีไหม เทรดหุ้นได้หรือเปล่า เทรดคู่เงินไหนดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเองเลือกสินค้าไหนเป็นหลักนะครับ และเพราะอะไรด้วย มาดูกันนะครับ นี่เลยครับ นี่มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปของเราว่า สนใจหนังสือนะ เทรดได้เฉพาะหุ้นหรือเปล่านะครับ คนนี้บอกว่าระบบ grid เนี่ยใช้เทรดทอง Forex ได้ไหมนะครับ ทองคำได้ไหมนะครับ USD JPY ได้หรือเปล่านะครับ ทองได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่จะ มุ่งไปที่ทองกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเลยว่า ทำไมผมถึงเลือก น้ำมันเนี่ยให้เป็นพระเอกสำหรับ Grid Trading นะครับ การที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราต้อง เข้าใจข้อมูลก่อนว่ามันเพราะอะไรนะครับ มาดูกันเลย สามเหตุผลหลักนะครับ อันแรกคือผมเชื่อว่า ในระยะยาวนะครับ น้ำมันจะเป็น sideway นะครับ บวก up นะครับ ไม่ใช่ sideway up นะ เป็น sideway แล้วจะ เคลื่อนขึ้นไป ยกระดับขึ้นไปนะครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ถ้ามัน up จริง ผมจบแล้ว ผมโอเคละ เพราะว่า keyword ของ grid คือขอแค่มันเป็นขาขึ้น และมันไม่ดับศูนย์ นะครับ การที่ในระยะยาวมันจะเป็นขาขึ้น up ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ผมซื้อ 70 เหรียญผมอาจจะติดดอยใน 1 เดือนหรือ 1 ปี แต่ถ้าในระยะยาวเป็น up มันต้องมากกว่า 70 นี่คือวิธีคิดของผม ข้อ 2 ผมเชื่อใน bell curve นะครับ ผมเชื่อในพลังของ สถิติ เหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทอยเหรียญ10 ครั้งเนี่ย มันอาจจะออกหัวสัก 6 ครั้ง หรือ 7 ครั้ง ครับ และที่เหลือออกก้อยทำให้มันไม่ใช่ 50-50 แต่ถ้าเกิดว่าคุณทอยไปเป็นหมื่นครั้งเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงค่า 50-50% มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือคำว่าพลังของสถิติ การที่เรามองอะไรเป็นภาพใหญ่ ผมรู้สึกว่ามันได้เปรียบกว่าภาพเล็กมากๆนะครับ และ ข้อ 3 ที่สำคัญมากคือ ผม เข้าใจในระดับที่ว่า ทำไมเวลาน้ำมันมันขึ้น สุดท้ายแล้วมันจะต้องถูกตบกลับมาที่ค่ากลาง ทำไมเวลาน้ำมันมันลงเยอะๆ สุดท้ายแล้วมันต้องถูกตบกลับมาที่ค่ากลาง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้มีหน้าที่มาเชียร์ให้ทุกคนมาซื้อน้ำมันมาขายน้ำมันนะครับ ผมมีหน้าที่วันนี้มาเพื่อบอกว่าผมทำแบบนี้ มีข้อมูลแบบนี้ ถ้าทุกคนเชื่อแบบนี้ ศึกษาเพิ่มเติม แล้วไปวางแผนกันต่อนะครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อันแรกก่อนนะครับทำไมผมถึงเชื่อว่าระยะยาวมันจะเป็น sideway บวก up นี่เลยครับ อันแรกเลย การที่มันจะเป็น sideway บวก up ได้ ไม่ดับศูนย์ได้เนี่ย สิ่งนั้นมันต้องมีคุณค่าที่แท้จริงซ่อนอยู่นะครับ ผมถามง่ายๆเลย วันนี้ไข่ไก่หนึ่งลูกอ่ะ มันมีคุณค่าไหมครับ มีโปรตีนถูกไหมครับผ่านไปอีก 5 ปีคุณคิดว่าไข่ไก่ยังซื้อขายกันอยู่ไหม แน่นอนเพราะว่าคนยังต้องการโปรตีนไปเป็นพลังงาน อีก 10 ปีล่ะ อีก100 ปีล่ะนะครับ ไข่ไก่มันอาจจะเปลี่ยนรูปเป็นแคปซูลกินเม็ดเดียวแล้วอิ่มก็ได้ แต่มันก็คือเบสหรือฐานของโปรตีนที่ทุกคนต้องการเข้าไปในร่างกายถูกไหมครับ นั่นคือการที่สิ่งที่เราเรียกว่าไข่ไก่ มันจะไม่หายไปในโลก มันยังซื้อขายกันอยู่ เพราะมันมีประโยชน์ ผมมองไข่ไก่ไม่ต่างจากน้ำมันนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ย หลายคนจะนึกภาพน้ำมันว่ามันเอาไว้เติมรถถูกไหม แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าน้ำมันมีประโยชน์มากกว่านั้น มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่ครับ หุงต้มอาหารก็ได้ น้ำมันดิบนะ แปลงเป็นแก๊สหุงต้มได้นะครับ แปลงเป็นพลาสติกได้นะครับ ทุกคนลองดูรอบตัวนะ ทุกคนนั่งอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน พรมนะครับ เบาะเก้าอี้นะครับ วัสดุที่ตรงบริเวณขอบหน้าต่าง แปรงสีฟันในห้องน้ำ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากพลาสติก และพลาสติกเกิดจากการต่อยอดจากน้ำมันดิบทั้งนั้นนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่า ปิโตรเคมีคอลนะครับ ตรงนี้แหละ ถ้าเรารู้แล้วเราเห็นว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามรอบตัวเรา มันประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นพลาสติกทั้งหมดเลย นั่นก็คือต่อยอดมาจากน้ำมันดิบไปใส่รถทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ เอาไปเทถนน เอาไปปั่นไฟนะครับ มันไม่ใช่แค่เติมรถไง มันใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ ทั่วโลก และคำถามต่อมาคือเฮ้ย แล้วต่อไปเนี่ยมันมีพลังงานสะอาด มันจะไม่มา disrupt น้ำมันเหรอนะครับ ผมไม่มองอย่างนั้นผมมองว่าการที่มันต้องมีพลังงาน renewable energy หรือพลังงานทดแทน มันมาเพื่อทดแทนเพราะน้ำมันอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ไม่พอกับพลังงานที่โลกต้องการในอนาคต นึกภาพตามผมนะครับว่า เขาจะเอาน้ำมันดิบมาแล้วมา ให้ความร้อน และในแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีการได้ผลผลิตนะครับเป็น สารเคมีที่ไม่เหมือนกันของน้ำมันนะครับเขาเอาไปใช้ประโยชน์ต่างกันแบบนี้ ดังนั้นถ้าน้ำมันมันอยู่รอบตัวเราขนาดนี้ การดับสูญของมันคนเลิกใช้มันไร้ประโยชน์ เกิดขึ้นได้ไหมครับ ก็อาจจะได้แต่โอกาสเยอะไหมครับ สำหรับผมคือโคตรน้อย ยกเว้นว่า จะมีใครสักคนหนึ่งที่ คิดค้น เตาปฏิกรณ์บางอย่างที่เจเนเรตพลังงานฟรีได้แล้วก็แจกจ่ายให้ทุกคนทั่วโลกใช้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับผมนะผมเลยเลือกว่าน้ำมันในระยะยาว มันจะไม่มีทางดับศูนย์มันจะเป็นขาขึ้น ทีนี้ การที่มัน sideway มันคืออะไร เพราะมันเป็นสินค้าพื้นฐาน ที่ทั้งโลกต้องใช้ ราคามันแพงขึ้นไปมากๆได้ไหมครับไม่ได้คนอยู่ไม่ได้ ราคาถูกมากไปทำยังไงผู้ผลิตก็ จะขาดทุน เขาก็คุมต้นทุนตรงนี้ได้ บีบไม่ให้ผลิตเยอะ ทำให้ราคากลับมาเป็นปกติได้นั่นเอง ส่วนอัพที่ผมพูดถึงคืออะไร สิ่งที่โลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเจอคือเงินเฟ้อ อัพคือเงินเฟ้อครับ ถ้าลองดูgraphนะครับน้ำมันจะตอนแรกอยู่เนี่ยอยู่ในโซนต่ำกว่า35เหรียญ แล้วหลังจากนั้นก็จะอยู่ในโซนที่ประมาณ70เหรียญนะครับต่อไปถ้ามัน up มันก็จะเบิ้ลไปอีกเท่าหนึ่ง มีโอกาสนะครับเป็น140เหรียญ นี่คือผมมองภาพในอนาคตเป็นแบบนี้นะครับ แต่นอกจากนั้นเราต้องดูข้อมูลอื่นๆประกอบด้วย อันนี้จะเป็นการ พยากรณ์นะครับว่าในอนาคตเนี่ย มันจะมี demand หรือความต้องการของน้ำมันเนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับเขาประมาณการไปถึงปี 2030 นะครับ ซึ่งสถาบันที่ประมาณการตรงนี้เรียกว่า IEA นะครับ เขาเกิดมาจากการที่เคยมีวิกฤตน้ำมันนะครับเกิดขึ้นหน้าที่ของ IEA ก็คือต้องทำ Data เหล่านี้เพื่อคอยติดตามว่า ความต้องการของน้ำมันเนี่ยมัน มากขึ้นหรือลดลงยังไงแล้วต้อง forecast ไปข้างหน้าเพื่อบริหารให้โลกนี้ นะครับมันไม่ขาดแคลนพลังงานอีก นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าอะไรครับ นี่ครับ หน่วยมันคือ million barrel per day นะครับ ล้านบาร์เรลต่อวัน นี่คืออนาคตก็คือว่าจะอยู่แถวแถว100 ต้นๆนะครับ และเป็นกราฟขาขึ้นที่ไม่ชันสูงโดดแบบนี้ แต่ค่อยๆไต่ขึ้นไป แค่นี้ผมพอใจแล้ว มันเป็นการยืนพื้นและยันว่าน้ำมันไม่ควรเป็นขาลงแบบดับศูนย์ get ไหมครับ เพราะ demand ยังคงจะเป็นระดับที่ขาขึ้นเล็กๆ ไปเรื่อยๆ นั่นเอง นอกจากนั้นถ้าเรามาดูการ forecast ของ OPEC นะครับ มันก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่แถวแถว100ต้นๆนะครับ สีที่ต่างกันหมายถึงว่าทำนายไว้ปี 2029 20 21 และ 22 นะครับ อ่ะ สีฟ้าก่อน เส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นเส้นที่สูงที่สุดเห็นไหมครับ เส้นนี้เส้นนี้2019 ต่อมาเส้นสีส้มคือเส้นนี้ 2020 และเส้นสีเทาคือเส้นล่างสุด 2021 และ 2022 คือเส้นอันดับ 2 แปลว่าอะไรครับ มันขึ้นขึ้นลงลงแถวแถวนี้แหละ 100 ต้นๆ นะครับ ดังนั้นเราเห็นแล้วข้อมูลจาก 2 แหล่ง บอกว่าในระยะยาวยังไงน้ำมันยังมีความต้องการอยู่นะครับ แล้วผมก็ไปเจอกราฟหนึ่งของ OPEC ที่ดีมากเลยคือ เขาจะเอาการทำนายเนี่ยนะครับ growth นะครับหรืออัตราการเติบโต ของน้ำมันในแต่ละช่วงปีนะครับ สีเข้มสุดคือสีม่วงเข้มสุดเนี่ยมันคือทศวรรษนี้นะครับตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงปี 2030 และสีม่วงถัดมามันคือปี 2030 จนถึง 40 คือ 10 ปีถัดไป แล้วก็สีม่วงที่บางสุดที่อ่อนสุดก็คือ 10 ปีต่อจากนั้นก็คือ 20 ปีข้างหน้า สิ่งที่ผมสนใจคือตรงนี้ครับ ออยครับ ในช่วงปีต้นๆสีเข้มสุด growth ก็เยอะสุด 10 ปีถัดไป growth เยอะ คือมันมี growth อยู่แหละ แต่อัตราของ growth เนี่ยมันลดลง เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันมี growth แต่ว่า growth มันลด growth ลดไม่เป็นไร ใช่ไหมครับ เพราะมันมี growth ไง และมันควรลดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีพลังงานอื่นๆมาช่วยทดแทนนะครับ นี่เลย โฟกัสตรงนี้นะ พลังงานทางเลือกอื่นๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสวนทางกันคือในปีสีเข้มปีใกล้ๆของเราเนี่ย growth มันน้อย และ growth จะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันจะต้องเอาพลังงานเหล่านั้นน่ะดันขึ้นมาให้เพียงพอนะครับ ในการใช้ต่อวันของมนุษย์ ทีนี้ กราฟนี้มันเทียบกันได้ยังไง มันมีพลังงานนิวเคลียร์ hydro biomass แก๊สแล้วก็ถ่านหิน คำตอบคือเขาแปลงหน่วยครับให้เป็น MOE ต่อวัน MBOE เนี่ยมันคือหน่วยที่ ย่อมาจาก Million Barrel Oil Equivalent หมายถึงว่าเขาจะแปลงพลังงานให้มาเทียบเท่า equivalent เท่ากับ oil นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟนี้มันเทียบกันได้แบบนี้ ส่วนถ่านหินนี่คือเป็นขาลงเห็นไหมครับ growth ติดลบ แปลว่าถ้าเราเทรด grid ในถ่านหิน ไม่ควรแต่ออยสำหรับผมยังโอเค นั่นคือประเด็นแรกที่ผมบอกว่า ทำไมในระยะยาวผมเชื่อว่าน้ำมันจะเป็น sideway บวก up ก็เนื่องด้วยเหตุผลข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้กลับไปถามตัวเองนะครับว่าที่เราเลือกเทรดทองวันนี้ ที่เราเลือกเทรดบิตคอยน์วันนี้นะครับหรือเทรดคู่เงินนั้นคู่เงินนี้วันนี้ เรามี Data อะไร support หรือเปล่า ว่าในระยะยาวมันจะเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าเราไม่มี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราเสี่ยงอยู่ นี่คือข้อคิดที่ผมอยากที่จะแชร์ให้กับทุกคนที่ ดูคลิปนี้อยู่ อันดับที่2ครับผมเลือกน้ำมันเพราะ ผมเชื่อในพลังของ bell curve พลังของสถิติ นี่ครับ เดี๋ยวตรงเนี้ย ฝาก ทีมงานinsert คลิป คอนเสิร์ต ที่ทุกคนร้องเพลงในฮอลล์เข้ามาด้วยนะ ไปดูกันเลยครับ ทุกคนได้ดูคลิปร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมชี้ให้ชวนคิดก็คือว่า ในฮอนั้นนะครับ ที่มีคน หลากหลายคนอาจจะเป็นพันคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน คำถามคือ ในห้องนั้นในฮอนั้นเนี่ย คุณคิดว่ามีคนร้อง ผิดคีย์ร้องเพี้ยนอยู่ไหม มันต้องมีอยู่แล้วแหละมันต้องมีอ่ะแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยจริงไหมครับ แต่ทำไมพอทุกคนร่วมร้องพร้อมกัน ทั้งห้องเลยฟังออกมาแล้วเฮ้ยร้องเพราะจังเลย ร้องไม่เพี้ยนเลย นะครับ เพราะว่า มันจะมีคนที่เพี้ยนสูงมีคนที่เพี้ยนต่ำ แล้วพอทั้งห้องมันร้องพร้อมกัน ในมุมมองของผมคือ การเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำมันก็จะกลบกันประสานกันหักล้างกันไปเอง แต่ถ้าเราลองดูรายการ I Can See Your Voice นะครับ ที่ มีดารามาใช่ไหมแล้วก็ต้องชี้ตัวว่าใครเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนเสียงเพราะ เขามีโอกาสที่จะทายผิดสูงว่าคนนั้นเพี้ยน หรือเพราะ นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ย ชี้เป็นตัวตัวไง ชี้เป็นคนๆไง โอกาส error มันสูง ทีนี้ไอ้เรื่องนี้ดูเหมือนไม่เกี่ยวกับเรื่อง Trade เลย แต่ผมมองว่ามันเกี่ยวเพราะอะไร วันนี้การที่คุณ Trade ดูเป็น intraday หรือ day ภาพสั้น แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือคุณทำเงินได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีฝีมือ คุณยัง Trade แล้วล้างพอร์ตแตกมาเรื่อยๆ คุณควร Trade แบบภาพใหญ่ก่อนไหม เพราะว่าภาพใหญ่มันพิสูจน์โดยธรรมชาติอยู่แล้วว่ามัน error น้อยกว่า ผมก็เลยเทียบเคียงว่าการที่ทั้งฮอเนี่ยร้องเพลงพร้อมกัน แล้วเสียงมันจะไม่เพี้ยนอ่ะ มันก็ไม่ต่างจากการที่เรา ใช้ Data ที่เป็นรูปแบบ bell curve แล้วมาตัดสินว่าน้ำมันควรมีราคา อยู่แถวแถวกี่ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นั่นคือการที่เราบอกว่า เฮ้ย เราทำ SD มาสิ ในโซน 1 SD นะ มันมีความชุกชุมหรือความเป็นไปได้ของ Data ประมาณเกือบ 70% ได้ไหมครับ ค่ากลางของมันไม่ใช่ 50 นะ อันนี้เป็นชาร์ตของอื่นนะ ผมลบไปก่อนจะได้ไม่สับสน ค่ากลางของมันคือ 70 ครับ โดยประมาณนะ กลมๆ 90 ตรงนี้ 50 ตรงนี้นะครับ SD มันคือ 20 ครับ แปลว่าอะไร ตรงเนี้ย ที่ผม วาดสีแดงไว้ มันคือ ราคาที่ควรจะเป็นของน้ำมัน ร้อยละ 70% การที่เรารู้แบบนี้ กับการที่เราไม่รู้อะไรเลย เราก็จะกลัวครับ ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ราคาน้ำมันลงเรื่อยๆ มันจะกลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เรา blank เลย แต่ถ้าเรามี Data ตรงนี้เราทำมาแล้วนะครับ เราทำมาด้วยตัวเอง เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก น้ำมันอ่ะ มันก็แวะไปแวะมาแถว 70 เหรียญนี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในพลังของ ข้อมูลนะครับ สถิติ แล้วก็การทำ bell curve คุณก็จะกลัวน้อยลงตอนที่น้ำมันเป็นขาลงนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ อันเนี้ย ตอนต้นปีประมาณ เดือนกุมภานะครับ ผมได้ทำเล่มนี้ไว้นะครับหนึ่งก็คือไว้ให้ตัวเองดูนี่แหละ แล้วพอจบปี ครบ 12 เดือนก็จะมาเทียบว่า เฮ้ย ที่เราคิดไว้กับความเป็นจริงเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ มันจะเป็นการบอกแผนไว้เลยว่า ผมทำแบบนี้ออกหลอดแบบนี้ take profit แบบนี้นะครับ บริหารความเสี่ยงแบบนี้นะครับ และในเล่มนี้ก็จะมีการบอกไว้ว่า ไอตัว bell curve นะครับ หรือสถิติที่เราทำไว้เนี่ย มันจะมีหน้าตาประมาณนี้ เส้นแดงคือ mean ใช่ไหมครับ mean ก็คือ 70 SD 1 SD ตรงนี้ 90 ลบ 1 SD คือ 50 นะครับ มันคือการที่เราเอาเนี่ย Data น้ำมันถ้าจำไม่ผิดคือ 5 ปีนะครับ เอามานะครับ แล้วก็คำนวณออกมาว่า เฮ้ย ถ้าลองมากางเป็นแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วน้ำมันอยู่ตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยนะครับเนี่ยเราก็ได้ค่าสถิติมาแล้วว่าส่วนใหญ่มันอยู่แถวนี้ในกรอบสีเขียวคือ 1 SD นั่นเองนะครับ ทีนี้ พลังของสถิติเนี่ยมัน แสดงออกมาในรูปแบบไหนมาดูกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าค่ากลางมันคือ 70 นี่คือค่ากลาง 1 SD มันคือ 50 นี่คือลบนะครับ แล้วก็ บวก 1 SD มันไม่เห็นอยู่ข้างบนนี้ ตอนที่ผมเริ่มรันกิจปีนี้คือตั้งแต่ประมาณนี่ครับ ต้นเดือนของกุมภา คือตรงนี้ เริ่มรันปั๊บนั่นคือ เป็นขาลงมาตลอดเห็นไหมปึ๊บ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 เห็นไหม แล้วก็กลับขึ้นไป สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับทุกคนลองดู ตอนที่ราคาเนี่ย มันมาอยู่แถวๆนี้ คือราคา55 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันเกิดการ ทำไส้เห็นไหมครับ เห็นไหม ดันขึ้นไป การที่มีไส้เยอะขนาดนี้แปลว่าอะไร มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไป ผมมองกราฟตรงนี้ใน time frame day นะครับ นะ day เห็นไหม แปลว่ามันมีพลัง buy ที่มีบางคนมองว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงเนี้ย ราคา มันถูก เกินไป เขาก็เลยดันกลับมาซื้อขึ้นมา พอกลับมาอีกเห็นไหม ก็ไม่ผ่าน แนวรับตรงนี้ ดันขึ้นไปอีก นี่แหละครับ พลังของสถิติ วิธีการมองคือ เรามองเป็นภาพรวม เราถึงจะวางกลยุทธ์ได้ กลยุทธ์ไม่ใช่ buy เมื่อ indicator ตัวนี้ตัดกันไม่ใช่ นั่นคือ method หรือวิธีการ หรือ signal ไม่ใช่ strategy นะครับ strategy คือ อ๋อ ฉันทำ data มารู้ว่าข้อมูลมันอยู่แบบนี้ ฉันเลยวางกรอบว่าปีนี้ฉันจะ Trade 1 SD หลุด 1 SD ฉันยอม ฉันไม่ต้องทำฉันก็รอไปจนกว่ามันจะกลับมา 1 SD นะครับ และเห็นไหมครับ นี่คือพลังที่ สถิติมันแสดงผลออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจน แล้วพอเราเข้าใจแล้วรอได้เนี่ยเดี๋ยวกำไรมันก็จะมาเอง ที่เราเคยดอยไว้มันก็จะหลุดดอย มันไม่ได้หลุดดอยเพราะว่า เราภาวนา แต่เราทำการบ้านมาก่อนนะครับคนที่ไม่ทำการบ้านมาก็จะเกรงกลัวเวลาเป็นขาลง ข้อสังเกตคือตรงนี้ครับทุกคนลองดู เห็นไหม57เหรียญ นี่เลยนี่คือราคาที่เราTP นะครับ ทีนี้เราบายไปที่55เหรียญเห็นไหม นี่ เราบายตรงนี้แล้วมาขายตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ไงเห็นไหม พอเรา ทำตามระบบเนี่ย มันก็จะเก็บ TP TP เรื่อยๆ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 ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแล้วค่อยเอาอันเนี้ยไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร Trade มานานแล้วมันยังไม่มีผลแบบนี้เกิดขึ้นผมคิดว่าลองศึกษา Grid Trading ดูนะครับมันช่วยทุกคนได้แน่นอน ทีนี้ ข้อ 3 มันต่อยอดจาก1กับ2ครับ1กับ2เนี่ยมันคือการที่เรา ทำข้อมูลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น demand ของน้ำมันไม่ว่าจะเป็น bell curve ของน้ำมันแต่ข้อ 3 มันคือ เราไม่ใช่แค่เห็น Data แต่เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับว่ามันเกิดได้เพราะเหตุใด ที่ทำให้เป็น sideway ดูรูปนี้ครับ พอเรามองภาพใหญ่เราจะเห็นว่าในกรอบสีเหลืองเนี่ยจะเป็นกรอบ 1 SD ของน้ำมันนะครับ มันก็จะมีช่วงฉลับออกไปบ้างเห็นไหมเนี่ยฉลับออกไปบ้าง ซึ่งแน่นอน เพราะว่ามันคือ bell curve 70% อยู่ใน 1 SD 30% อยู่นอก 1 SD นะครับ ทีนี้ทำไมล่ะ น้ำมันขึ้นตรงนี้ประมาณแถว 140 แล้วมันไม่ขึ้นต่อ ทำไมลงมาเนี่ย แถวแถว30 20 มันไม่ลงไปสุดถึงศูนย์ล่ะเพราะอะไรมันต้องเด้งขึ้นมันต้องเด้งลงมากลับเข้าค่ากลาง นั่นก็เพราะว่าน้ำมันอย่างที่เราบอกว่ามันคือไข่ไก่ นะครับ ถ้าเอาลึกๆคืออะไร ลึกๆเชิงเคมีนะนิดนึง ไข่ไก่อะองค์ประกอบหลักของมันคือโปรตีน โปรตีนแกนหลักของมันคือคาร์บอน แล้วคุณรู้ไหมครับว่าแกนหลักของเคมีสูตรเคมีน้ำมันคืออะไรก็คือคาร์บอน โลกเราครับเนื้อหนังทุกอย่างอาหารน้ำมัน พลังงานมันคือ carbon base ทั้งโลก นะนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่าน้ำมันไม่ต่างจากไข่ไก่ นะครับ ในเชิงของความเป็น commodity หรือ common นะครับหรือสินค้าที่ทุกคนต้องใช้กินใช้อยู่ทุกวันนะครับ พอราคามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะมีบ่อน้ำมันเล็กๆนะครับ ที่เห็นว่าเฮ้ย บ่อพี่ใหญ่ที่เคยทำแล้วคุ้มใช่ไหม ในราคาต่ำๆเขาทำแล้วคุ้มไปฉันไม่คุ้ม บ่ออื่นๆก็จะเริ่มเปิด การผลิตได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเขาเห็นว่าราคามันเพิ่มไงเขาก็ได้ส่วนต่างกำไรมากขึ้นเขาก็เลยคิดว่ามันคุ้มเขาจะเปิดระบบบ่อนั้นขึ้นมา ทำให้เกิด supply เขียนตรงนี้ดีกว่า เกิด supply ของน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าหลัก demand นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มอีกหน้าจอดีกว่า demand supply ถ้าเราอยากให้สินค้านั้นมันราคาเพิ่ม demand มากกว่า supply ราคาเพิ่ม demand น้อยกว่า supply ราคาก็ลด แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพอ มันมีราคาที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมฝั่งเนี้ยใส่ supply เข้ามา supply เพิ่ม พอเพิ่มถึงจุดหนึ่ง supply มันมากกว่า demand ตรงนี้ เดี๋ยวราคามันก็จะลดลงเอง หรือแม้กระทั่ง พี่เป็ดคนนี้ครับ เป็นตัวแทนของนักเทรด future น้ำมัน นักเทรด future ก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยราคาน้ำมันเนี่ย มันอยู่ขอบบนของ bell curve แล้วนะ มันไม่ควรเกินกว่านี้ เขาก็จะทำการอะไรครับ short future ของน้ำมัน ตลาด future ก็เป็นตัวเหนี่ยวนำให้ตลาด spot ราคาลดลงได้เหมือนกัน นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า น้ำมันเนี่ย มันเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลก มันคือต้นทุนของเกือบจะทุกธุรกิจ ถ้าน้ำมันเพิ่มต้นทุนของการทำธุรกิจเพิ่มทำธุรกิจไปก็จะไม่ค่อยคุ้มค่าใช่ไหมครับ ดังนั้นคนก็จะหยุด การผลิต หยุดการขยายกำลังการผลิต การลงทุนต่างๆ พอหยุดปุ๊บ มันก็จะส่งผลย้อนกลับมาว่า demand ของน้ำมัน ก็จะต้องลดลง ลดลง ลดลงจนน้อยกว่า supply มันก็เลยทำให้ราคา drop ลงนั่นเอง นี่คือในฝั่งของถ้าน้ำมัน เพิ่มสูงขึ้นมากๆทำไมมันไม่สามารถแพงไปกว่านี้ได้ เพราะกลไกแบบนี้ ส่วนในกรอบล่าง พอราคาน้ำมันเนี่ยมันลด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  ในโลกนี้มีผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ชื่อว่าโอเปก นะครับ อเมริกาน่าจะเป็นอันดับ3นะครับ คือพูดง่ายๆมันมีบ่อน้ำมันใหญ่ ของโลกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือโอเปก เวลาที่น้ำมันราคาลดลงมากๆ สิ่งที่เขาจะทำและ control ได้คืออะไร เขาก็จะบีบ ให้การผลิตน้ำมันเนี่ยออกมาน้อยลง นั่นคือการ ลด supply พอลด supply ถึงจุดหนึ่งที่ demand มากกว่า supply ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเอง เห็นไหมครับ นี่คือกลไกทางตลาด ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน ว่าทำไม มันมักจะเป็น sideway ในภาพใหญ่ภาพกว้าง และต่อให้วันนี้มันลงมา เดี๋ยวมันก็ขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ลงมา แต่ในภาพใหญ่กว่านั้น มันควรจะเป็น sideway บวก up อย่างที่ผมบอกไป นะครับ และนี่ก็คือ 3 เหตุผลนะครับว่าทำไม ผมถึง มองว่า น้ำมันเนี่ย มันเหมาะมากเลยสำหรับการเทรด grid นะครับ เพราะ grid ไม่ต้องการที่ จะให้ราคาสินค้านั้นมัน shoot to the moon นะครับมันต้องการที่จะอยู่แถวๆนี้แหละ ปั่น cash flow ไปได้เรื่อยๆ นั่นเอง นะครับ EP นี้ฝากไว้แค่นี้ EP หน้านะครับ ผมจะมาต่อกันที่การวางแผนเทรด grid ในทองนะครับเห็นหลายคนชอบทองใช่ไหมเดี๋ยวมาวางแผนให้ดูเลยว่าทำไงบ้างนะครับคอยติดตามนะครับผม สวัสดีครับ อยากเริ่มต้นเทรด grid อย่างเป็นระบบสร้างกระแสเงินสดโดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์ graph คุณสามารถเริ่มได้ด้วยหนังสือเล่มนี้เลยครับ Grid Trading 101 เปลี่ยนการเทรดเป็นตู้ ATM ของคุณ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Line OA ด้านล่างนี้ครับ เลิกดู graph แล้วมาเทรด grid ซะ